ประหยัดเวลาได้ถึง 10 ปี ด้วยวิธีง่ายๆที่คุณไม่ควรพลาด คุณเคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งคิดเยอะ ยิ่งสับสน วนอยู่ในอ่าง จนสมองมันตื้อไปหมด ทั้งๆที่เราก็อยากจะเก่งขึ้น อยากจะแก้ปัญหาได้ แต่บางทีการหยุดคิดนี่แหละ คือกุญแจสำคัญ ในคลิปนี้เราจะมาเปิด 7 เหตุผลสุดว้าว ที่จะทำให้คุณต้องทึ่งว่า การพักสมองจากความคิดที่มากเกินไป จะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองที่คาดไม่ถึงได้อย่างไรบ้าง
1. สมองล้า คิดเยอะไปก็ตัน ลองนึกถึงเครื่องจักรที่ทำงานหนักตลอดเวลา มันก็ต้องมี overheat บ้าง สมองของเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราคิดถึงเรื่องเดิมๆ วนไปวนมา หรือพยายามแก้ปัญหาที่ยังหาทางออกไม่ได้ สมองก็จะล้า ทำให้ความคิดไม่แล่น ตื้อตัน
คิดอะไรใหม่ๆไม่ออก การหยุดพักให้สมองได้ผ่อนคลาย อาจทำให้ไอเดียดีๆ ผุดขึ้นมาตอนที่เราไม่ได้คาดหวังก็ได้
เหมือนกับเวลาที่เราขับรถทางไกลนานๆ เครื่องยนต์ก็ต้องพักบ้างใช่ไหมคะ ถ้าเราฝืนขับต่อไปเรื่อยๆ เครื่องอาจจะร้อนจัดจนเครื่องน็อกไปเลยก็ได้ สมองของเราก็เหมือนกัน เป๊ะ
เวลาที่เราคิดเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการจดจ่ออยู่กับเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ หรือพยายามเค้นสมองแก้ปัญหาที่ยังไงก็คิดไม่ออก มันเหมือนกับการที่เราเร่งเครื่องยนต์สมองของเราอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ได้ให้เขาได้พักผ่อนเลย ลองนึกถึงสถานการณ์ที่คุณกำลังพยายามแก้โจทย์ปัญหาที่ยากมากๆ ข้อ 1 คุณนั่งคิดแล้วคิดอีก อ่านแล้วอ่านซ้ำ พลิกไปพลิกมา แต่ไม่ว่าจะทำยังไง ไอเดียดีๆ ก็ไม่ผุดขึ้นมาสักที แถมยังรู้สึกหัวตื้อๆมึนๆ เหมือนสมองมันไม่ทำงานแล้ว นั่นแหละค่ะ คืออาการสมองล้า พอสมองล้า สิ่งที่ตามมาก็คือ ความคิดไม่แล่น ตื้อตัน คิดอะไรใหม่ๆไม่ออก เหมือนกับเครื่องยนต์ที่ร้อนจัดจนทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ เราจะรู้สึกว่าความคิดมันช้าลง อื้ออึง ไม่สดใส มองอะไรก็ไม่เห็นทางออกใหม่ๆ ไอเดียสร้างสรรค์ที่เคยมีก็หายวับไปหมด แต่รู้ไหมคะว่า การหยุดพักให้สมองได้ผ่อนคลายเนี่ยแหละ คือการ ดับเครื่องยนต์ ชั่วคราว ให้สมองได้คลายความร้อน ได้พักจากการทำงานหนัก ลองเปลี่ยนไปทำกิจกรรมเบาๆ ที่ไม่ต้องใช้ความคิดมากนัก เช่น เดินเล่น ฟังเพลงสบายๆ หรือคุยกับเพื่อนเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ปัญหาที่เรากำลังคิดอยู่ เชื่อไหมคะว่า ไอเดียดีๆ อาจผุดขึ้นมาตอนที่เราไม่ได้คาดหวังก็ได้ เหมือนกับเวลาที่เราพักรถ แล้วพอสตาร์ทเครื่องใหม่อีกครั้ง เครื่องยนต์ก็กลับมาทำงานได้อย่างราบรื่น สดชื่น สมองของเราก็เช่นกันค่ะ พอได้พักผ่อน สมองจะกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น บางทีไอเดียที่เราคิดไม่ออกตอนที่พยายามเค้นสมองอย่างหนัก กลับแวบเข้ามาในหัว ตอนที่เรากำลังทำกิจกรรมอื่นแบบสบายๆเสียด้วยซ้ำ
ดังนั้นแล้วอย่ากลัวที่จะหยุดคิดบ้างนะคะ การพักผ่อนสมองไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการเติมพลังให้สมองของเรา พร้อมที่จะกลับมาเผชิญหน้ากับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และอาจจะค้นพบทางออกที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้ค่ะ
ฟองจมอยู่กับความคิดเดิมๆ ไม่เห็นทางออกใหม่ บางที การคิดเยอะๆก็ทำให้เราติดอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆ เหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตมองไม่เห็นทางออก การหยุดคิดและลองมองจากมุมอื่น หรือพักไปทำอย่างอื่นก่อน อาจทำให้เราเห็นมุมมองใหม่ๆ หรือทางออกที่เราเคยมองข้ามไป
เหมือนกับเวลาที่เราเดินหลงอยู่ในเขาวงกตค่ะ เราพยายามเดินไปข้างหน้า เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แต่ไม่ว่าจะเดินยังไง ก็กลับมาที่เดิมอยู่ดี นั่นเป็นเพราะเราติดอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆ เรามองหาทางออกด้วยวิธีคิดแบบเดิมๆที่เคยใช้
ซึ่งมันอาจจะไม่ work กับสถานการณ์นี้แล้ว การคิดเยอะๆ บางทีก็เหมือนกับการที่เรายิ่งเดินวนในเขาวงกตเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราอาจจะคิดถึงปัญหาเดิมๆ วิเคราะห์ด้วยมุมมองเดิมๆ และพยายามหาทางออกด้วยวิธีแก้ปัญหาแบบเดิมๆ ที่เคยใช้ได้ผล หรือไม่เคยได้ผลก็ตาม ลองนึกถึงสถานการณ์ที่คุณกำลังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน คุณอาจจะคิดว่า เขาไม่ชอบฉันแน่ๆ แล้วก็วนเวียนอยู่กับความคิดนี้ หาเหตุผลมายืนยันความคิดตัวเองซ้ำๆ โดยไม่ได้ลองมองว่าจริงๆ แล้วอาจจะมีสาเหตุอื่นที่ทำให้เพื่อนร่วมงานแสดงท่าทีแบบนั้นออกมาก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้ลองเปิดใจคุยกับเขาตรงๆ เพื่อทำความเข้าใจกัน
การที่เราจมอยู่กับความคิดเดิมๆ เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เรามองไม่เห็นทางออกใหม่ๆ เหมือนกับคนที่เดินอยู่ในเขาวงกตแล้วไม่ยอมเงยหน้ามอง หรือไม่ยอมลองเดินไปในทิศทางที่ไม่คุ้นเคย เราจะถูกจำกัดอยู่ในโลกของความคิดที่เราสร้างขึ้นมาเอง
ทำให้พลาดโอกาสที่จะเห็นมุมมองใหม่ๆ หรือทางออกที่อาจจะง่ายยกว่าที่เราคิดไว้เยอะ
แต่ข่าวดีก็คือ เราสามารถออกจากเขาวงกตนี้ได้ค่ะ วิธีหนึ่งก็คือ การหยุดคิด ในแบบที่เราเคยชิน ลองพักเรื่องนั้นไปก่อน ปล่อยให้สมองได้พักผ่อน เหมือนที่เราคุยกันในหัวข้อที่แล้ว
อีกวิธีที่สำคัญมากๆก็คือ การลองมองจากมุมอื่น ลองสวมหมวกของคนอื่นดูบ้าง ลองคิดว่า ถ้าเราเป็นเพื่อนร่วมงานคนนั้น เราจะรู้สึกอย่างไร หรือมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เราทำแบบนั้น ลองคุยกับคนอื่นที่อาจจะมีประสบการณ์คล้ายๆกัน เพื่อฟังความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป หรืออีกทางหนึ่งคือ การพักไปทำอย่างอื่นก่อน การเปลี่ยนบรรยากาศ การทำกิจกรรมที่เราชอบ หรือการไปเจอผู้คนใหม่ๆ อาจจะช่วยให้สมองของเราได้เปิดรับข้อมูลใหม่ๆ และเมื่อเรากลับมาคิดถึงปัญหาเดิมอีกครั้ง เราอาจจะมองเห็นทางออกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้ เหมือนกับการที่เราเดินวนในเขาวงกตจนเหนื่อย แล้วตัดสินใจนั่งพัก พอเงยหน้าขึ้นมา อาจจะเห็นป้ายบอกทางเล็กๆ ที่เราเคยมองข้ามไปก็ได้ค่ะ การหยุดคิด และลองมองจากมุมอื่น จึงเป็นเหมือนการให้โอกาสสมองของเราได้พัก และเปิดรับแสงสว่างใหม่ๆ ที่จะนำทางเราไปสู่ทางออกที่เรากำลังมองหานั่นเองค่ะ 3. เสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ บางครั้งเราอาจจะคิดเยอะกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ จนเสียเวลาและพลังงานไป โดยใช่เหตุ การหยุดคิดในเรื่องที่ไม่สำคัญ แล้วหันไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่า จะช่วยให้เราใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และพัฒนาตัวเองในสิ่งที่ควรจะเป็น เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเราทุกคนได้ง่ายมากๆ ลองนึกภาพตามนี้นะคะ เหมือนกับเวลาที่เรากำลังเดินทางไปทำธุระสำคัญ แต่ระหว่างทางเราดันไป จอดแวะกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือเรื่องที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้เลย เช่นไปเสียเวลากับการเถียงกับคนที่ไม่รู้จักบนอินเทอร์เน็ต หรือไปกังวลกับสภาพอากาศที่เราควบคุมไม่ได้ สุดท้ายแล้ว แทนที่เราจะไปถึงจุดหมายได้ทันเวลา เรากลับเสียเวลาและพลังงานไปกับเรื่องไร้สาระ จนอาจจะทำให้เราพลาดสิ่งที่สำคัญกว่าไปก็ได้
การคิดเยอะกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็เหมือนกันค่ะ บางทีเราอาจจะไปใส่ใจกับคำพูดของคนที่ไม่สำคัญกับชีวิตเรา หรือไปกังวลกับเรื่องที่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเป้าหมายระยะยาวของเราเลย การที่เราเอาพลังสมองไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเหล่านี้
มันเหมือนกับการที่เราใช้แบตเตอรี่ของสมองไปกับสิ่งที่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไร แถมยังทำให้เราเหนื่อยล้าโดยใช่เหตุอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น การคิดเยอะกับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ ยิ่งเป็นการเสียเวลาและพลังงานที่เปล่าประโยชน์ เหมือนกับการที่เราพยายามจะบังคับให้ฝนหยุดตก หรือพยายามเปลี่ยนความคิดของคนอื่น ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ การที่เราเอาแต่คิดถึงเรื่องเหล่านี้ นอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้ว ยังอาจจะทำให้เราเครียดและวิตกกังวลโดยใช่เหตุอีกด้วย แต่ถ้าเราหยุดคิดในเรื่องที่ไม่สำคัญ แล้วหันมาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่า มันจะเหมือนกับการที่เราตั้งเป้าหมายในการเดินทางของเราใหม่ แล้วมุ่งตรงไปยังจุดหมายนั้น โดยไม่เสียเวลาแวะข้างทางกับเรื่องที่ไม่จำเป็น การที่เราโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่า จะช่วยให้เราใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราจะสามารถจัดสรรเวลาและพลังงานของเราไปกับสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ที่ดี ให้กับชีวิตและเป้าหมายของเราได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญที่สุดคือ มันจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองในสิ่งที่ควรจะเป็น เมื่อเราไม่ได้เสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญแล้ว เราจะมีเวลาและพลังงานเหลือพอที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในด้านที่เราต้องการจริงๆ ดังนั้นแล้ว การฝึกที่จะปล่อยวาง เรื่องที่ไม่สำคัญ และหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่ควบคุมได้และมีผลต่อการเติบโตของเรา จึงเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราเก่งขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ 4. ความเครียดทำให้ประสิทธิภาพลดลง การคิดเยอะๆ โดยเฉพาะเรื่องที่ทำให้กังวลหรือเครียด จะส่งผลเสียต่อสมาธิ ความจำ และความสามารถในการตัดสินใจของเรา เมื่อสมองเต็มไปด้วยความเครียด ประสิทธิภาพในการทำงาน และการเรียนรู้ก็จะลดลง การหยุดพักและจัดการความเครียดจึงสำคัญต่อการพัฒนาตัวเอง เหมือนกับเวลาที่เราพยายามจะทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดสูงภายใต้เสียงรบกวนที่ดังมากๆ หรือในบรรยากาศที่กดดัน เราจะรู้สึกว่าสมาธิของเราสั้นลง จดจ่อกับงานได้ยากขึ้น ทำอะไรก็ผิดพลาดง่ายกว่าเดิม นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ความเครียดทำกับสมองของเรา การคิดเยอะๆ โดยเฉพาะเรื่องที่ทำให้กังวลหรือเครียด มันเหมือนกับการที่เราเปิดเครื่องกระตุ้นความเครียดในสมองของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ไม่คืบหน้า ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียด หรือภาระต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามา ความคิดเหล่านี้จะวนเวียนอยู่ในหัวของเรา ทำให้สมองของเราอยู่ในสภาวะตื่นตัวและกดดันอยู่เสมอ ผลที่ตามมาก็คือ สมาธิของเราจะแย่ลง เราจะวอกแวกง่าย ทำอะไรก็ไม่ต่อเนื่อง ความจำของเราก็จะถดถอยลง จำอะไรใหม่ๆได้ยากขึ้น หรือแม้แต่จำสิ่งที่เคยทำได้ดี ก็อาจจะลืมเลือนไป และที่สำคัญคือ ความสามารถในการตัดสินใจของเราก็จะแย่ลงด้วย เราจะลังเล ไม่มั่นใจ หรือตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย เพราะสมองที่เต็มไปด้วยความเครียด จะไม่สามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อสมองเต็มไปด้วยความเครียด ประสิทธิภาพในการทำงาน และการเรียนรู้ก็จะลดลง เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่ทำงานหนักเกินไป จนเครื่องค้าง หรือทำงานช้าลงอย่างเห็นได้ชัด สมองของเราก็เช่นกันค่ะ เมื่อถูกความเครียดครอบงำ ประสิทธิภาพในการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จะลดลงอย่างน่าเสียดาย ดังนั้น การหยุดพักและจัดการความเครียดจึงสำคัญต่อการพัฒนาตัวเอง เหมือนกับการที่เราต้องปิดเครื่องคอมพิวเตอร์บ้าง เพื่อให้มันได้พักและกลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ การหาเวลาพักผ่อน ทำกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียด เช่น ออกกำลังกาย ทำสมาธิ ฟังเพลง หรือทำสิ่งที่ชอบ จะช่วยให้สมองของเราได้ผ่อนคลาย และกลับมาทำงานได้ดีขึ้น การจัดการความเครียดไม่ใช่แค่การทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการเคลียร์พื้นที่ในสมองของเราให้พร้อมสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เมื่อสมองปลอดโปร่งจากความเครียด เราจะสามารถมีสมาธิมากขึ้น จดจำสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น และตัดสินใจได้อย่างเฉียบคมมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆด้านค่ะ 5. ลงมือทำจริงสำคัญกว่าคิดอย่างเดียว บางทีเราก็มัวแต่คิด วางแผน หรือวิเคราะห์ จนไม่ได้ลงมือทำจริงสักที การคิดเยอะเกินไป อาจกลายเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง การหยุดคิดแล้วลองลงมือทำเลย อาจทำให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะได้เร็วกว่าที่คิด เหมือนกับเวลาที่เราอยากจะสร้างบ้าน เราอาจจะนั่ง คิดถึงแบบบ้านในฝันของเราอย่างละเอียด วาดแปลนแล้วแปลนอีก เลือกวัสดุอย่างพิถีพิถัน วางแผนทุกขั้นตอนอย่างรอบคอบ หรือวิเคราะห์ ข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบ แต่ถ้าเราเอาแต่นั่งคิด นั่งวางแผน โดยที่ไม่เคยลงมือทำจริงเลยสักที บ้านในฝันของเราก็ไม่มีทางเป็นจริงขึ้นมาได้ การคิดเยอะเกินไป บางทีก็กลายเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้า เราอาจจะกลัวความผิดพลาด กลัวความไม่สมบูรณ์แบบ หรือกลัวว่าสิ่งที่เราคิดไว้อาจจะไม่ดีพอ ทำให้เราเอาแต่คิดวนเวียนอยู่กับความคิดเดิมๆ โดยไม่กล้าที่จะเริ่มต้นลงมือทำจริงๆ ลองนึกถึงคนที่อยากจะเรียนภาษาใหม่ พวกเขาอาจจะอ่านไวยากรณ์ ท่องศัพท์ ศึกษาวัฒนธรรมอย่างละเอียด แต่ไม่กล้าที่จะพูดจริงๆสักที เพราะกลัวว่าจะพูดผิด กลัวสำเนียงไม่ดี สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็อาจจะไม่สามารถพัฒนาทักษะการสื่อสารได้อย่างแท้จริง การหยุดคิดแล้วลองลงมือทำเลย อาจทำให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะได้เร็วกว่า ถ้าคิดเหมือนกับการที่เราเริ่มลงมือก่อสร้างบ้านจริงๆ แม้ว่าอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทาง แต่เราจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ได้เห็นว่าอะไร work อะไรไม่ work และปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ จนในที่สุดบ้านของเราก็สร้างเสร็จ การลงมือทำจริงเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งและยั่งยืนกว่าการคิด หรือการอ่านเพียงอย่างเดียว เราจะได้เจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ได้ฝึกแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และได้พัฒนาทักษะที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเรามี ยิ่งไปกว่านั้น การลงมือทำยังช่วยสร้างโมเมนตัมให้กับเรา เมื่อเราเห็นผลลัพธ์เล็กๆ น้อยๆ จากการกระทำของเรา มันจะสร้างแรงจูงใจให้เราก้าวต่อไป และพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นแล้ว อย่าปล่อยให้การคิดเยอะเกินไปมาฉุดรั้งเราไว้ ลองหยุดคิดในบางครั้งแล้ว ลงมือทำเลย แม้ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบในครั้งแรก แต่ประสบการณ์ที่เราได้รับจากการลงมือทำจริงนั้น มีค่ามหาศาล
และจะช่วยให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็วกว่าการคิดเพียงอย่างเดียวแน่นอนค่ะ
6. เชื่อสัญชาตญาณบ้างก็ดี ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราต้องคิดวิเคราะห์อย่างละเอียด บางครั้ง สัญชาตญาณหรือความรู้สึกแรกของเราก็แม่นยำ การคิดเยอะเกินไปอาจทำให้เราลังเล และพลาดโอกาสดีๆ ไป การฝึกเชื่อมั่นในสัญชาตญาณบ้าง จะช่วยให้เราตัดสินใจได้รวดเร็วและเด็ดขาดขึ้น
เรื่องนี้อาจจะดูขัดแย้งกับที่เราคุยกันมาบ้าง แต่จริงๆ แล้วมันเป็นการหาจุดสมดุลที่น่าสนใจค่ะ ลองนึกภาพตามนี้นะคะ
เหมือนกับเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่คุ้นเคย หรือเจอกับสิ่งที่คล้ายๆ กับที่เราเคยเจอมาแล้ว สัญชาตญาณหรือความรู้สึกแรกของเรา มักจะบอกอะไรบางอย่างกับเราได้อย่างรวดเร็ว เหมือนกับประสบการณ์ที่สั่งสมมาในตัวเรา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราต้องคิดวิเคราะห์อย่างละเอียดไปเสียหมด บางครั้งการที่เราใช้เวลาคิดเยอะเกินไป อาจจะทำให้เราลังเลและพลาดโอกาสดีๆ ไป เหมือนกับเวลาที่เราเห็นโอกาสในการลงทุนที่ดี แต่เราเอาแต่นั่งวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ นานา จนคนอื่นคว้าโอกาสนั้นไปก่อนแล้ว
ลองนึกถึงเวลาที่คุณกำลังเลือกซื้อของ แล้วเจอของสองชิ้นที่ดูคล้ายกัน แต่ความรู้สึกแรกของคุณบอกว่า ชิ้นหนึ่งดูดีกว่าอย่างบอกไม่ถูก ทั้งๆที่อาจจะยังไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน มารองรับ ความรู้สึกแรกแบบนี้แหละค่ะ คือสัญชาตญาณของเรา
การคิดเยอะเกินไปอาจทำให้เราลังเลและพลาดโอกาสดีๆ ไป เหมือนกับการที่เราพยายามจะหาเหตุผลมารองรับทุกการตัดสินใจ จนบางทีเราก็พลาดโอกาสที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว ซึ่งบางครั้ง โอกาสเหล่านั้นก็ต้องการการตัดสินใจที่ฉับไว
แน่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะ การฝึกเชื่อมั่นในสัญชาตญาณบ้าง คือการเรียนรู้ที่จะฟังเสียงภายในของเรา และกล้าที่จะตัดสินใจตามความรู้สึกแรกบ้างในบางสถานการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เรามีประสบการณ์
หรือในสถานการณ์ที่ไม่ต้องการการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนมากนัก การเชื่อสัญชาตญาณจะช่วยให้เราตัดสินใจได้รวดเร็วและเด็ดขาดขึ้น เพราะเราไม่ต้องเสียเวลาคิดวิเคราะห์มากมาย เมื่อเรามีความเชื่อมั่นในความรู้สึกแรกของเรา เราก็จะสามารถลงมือทำได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือการแยกแยะระหว่างสัญชาตญาณที่มาจากประสบการณ์ และความเข้าใจกับความรู้สึกที่เกิดจากอคติ หรือความกลัวที่ไม่มีเหตุผล การฝึกฝนที่จะฟังเสียงภายในของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในมันอย่างเหมาะสม จะเป็นอีกหนึ่งทักษะที่ช่วยให้เราพัฒนาตัวเอง และตัดสินใจในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ 7. พักผ่อนให้เพียงพอ สมองพร้อมเรียนรู้ การนอนหลับ พักผ่อนที่เพียงพอสำคัญมาก ต่อการทำงานของสมอง เมื่อเรานอนหลับ สมองจะประมวลผลข้อมูล จัดระเบียบความทรงจำ และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในวันถัดไป การอดนอนหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้สมองล้า คิดอะไรไม่ออก และส่งผลเสียต่อการพัฒนาตัวเองในระยะยาว
เหมือนกับโทรศัพท์มือถือของเราค่ะ ถ้าเราใช้งานมันทั้งวันโดยไม่เคยชาร์จแบตเตอรี่เลย สุดท้ายมันก็จะแบตหมดและทำงานไม่ได้ใช่ไหมคะ สมองของเราก็เหมือนกันค่ะ การทำงานหนักตลอดวันโดยไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ
ก็จะทำให้สมองของเราแบตหมด และไม่พร้อมที่จะเรียนรู้หรือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอสำคัญมากต่อการทำงานของสมอง ในขณะที่เราหลับ สมองไม่ได้หยุดทำงานนะคะ แต่กำลังทำหน้าที่สำคัญหลายอย่าง เช่น ประมวลผลข้อมูลที่เราได้รับมาตลอดทั้งวัน จัดระเบียบความทรงจำ แยกแยะว่าอะไรสำคัญและควรเก็บไว้ และกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เมื่อสมองได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ มันก็จะพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในวันถัดไป เหมือนกับโทรศัพท์มือถือที่ชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้ว พร้อมที่จะใช้งานทุกฟังก์ชันได้อย่างราบรื่น เราจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีสมาธิ และสามารถจดจำสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น ในทางตรงกันข้าม การอดนอนหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้สมองล้า คิดอะไรไม่ออก เหมือนกับโทรศัพท์มือถือที่แบตเตอรี่เหลือน้อย เครื่องก็จะทำงานช้าลง อืดอาด หรือบางทีก็ค้างไปเลย สมองที่อ่อนล้าจากการอดนอน ก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ ทำให้เราคิดอะไรไม่ออก สมาธิสั้น หลงลืมง่าย และประสิทธิภาพในการทำงานหรือการเรียนรู้ก็จะลดลงอย่างมาก และผลเสียของการพักผ่อนไม่เพียงพอ ยังส่งผลเสียต่อการพัฒนาตัวเองในระยะยาวด้วยค่ะ เพราะการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ต้องอาศัยสมองที่พร้อมและมีประสิทธิภาพ ถ้าเราปล่อยให้สมองอ่อนล้าอยู่ตลอดเวลา การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จะเป็นเรื่องยาก และการพัฒนาทักษะต่างๆ ก็จะทำได้ช้าลง ดังนั้นแล้ว การให้ความสำคัญกับการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การดูแลสุขภาพร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการลงทุนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับการพัฒนาตัวเอง การนอนหลับที่มีคุณภาพจะช่วยให้สมองของเราสดชื่น พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จดจำข้อมูลได้ดีขึ้น และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นรากฐานสำคัญของการเติบโต และพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆด้านค่ะ